สวัสดีครับ ผู้ที่รักการปลูก ว่านเสน่ห์จันทร์ นะนี่ที่พา เพื่อนๆที่รักการปลูก เสน่ห์จันทร์นะฮะอันนี้คือเสน่ห์จันทร์เหลืองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่หายาก นะฮะไม่ค่อยมีตามท้องตลาด แล้วก็เป็นไม้ที่เก่าๆนะนี่คือเสน่ห์จันทร์เหลืองลักษณะใบ ก็จะเป็นรูปหัวใจ นะหรือรูปใบโพธิ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะของเสน่ห์จันทร์ หลายๆชนิด อันนี้พา มาชมเสน่ห์จันทร์เหลือง ที่ปลูกไว้นานแล้วก็ได้มาจาก คนเก่าๆนะที่หลงๆอยู่นะเพราะว่าถือเป็นไม้ที่เก่าๆไม้โบราณ ที่มีอายุ แล้วก็มีการปลูกหลายสิบปีนะฮะแล้วก็หายไปพักหนึ่ง นะตอนนี้ก็ยังยังพอมีบ้างแต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะนี่คือเสน่ห์จันทร์เหลือง นะลักษณะใบก็จะออกเหลืองๆหน่อยๆนะส่วนก้านใบอะไรก็จะเหมือนเหมือนเสน่ห์จันทร์ทั่วๆไป นะฮะที่สังเกตคือใบจะออกสีเหลืองๆนะฮะแต่ก็ไม่เหลืองมาก อันนี้ผมก็ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆก็ดูความแตกต่างการเจริญเติบโตก็ถือว่า เติบโตได้ดี นะฮะ ตอนนี้ก็ออกดอก ก็ได้เห็นดอกดอกก็จะออกสีเขียวๆอมเหลืองนิดๆนะฮะที่ดอกดอกของเสน่ห์จันทร์เหลือง สีเขียว อมเหลืองนิดๆนะส่วนเกสรด้านในก็จะเป็นสีขาว นะอันนี้ก็ พาเพื่อนๆที่ อาจจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอนะเสน่ห์จันทร์เหลืองเพราะว่าถือเป็นไม้ที่หายาก อันนี้ผมก็ได้มานานแล้วแล้วก็ปลูกไว้นานแล้วนะ จนคิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะลักษณะใบ ก็ออกสีเหลืองๆนิดๆนะจะเน้นที่ลักษณะใบนิดหนึ่งของเสน่ห์จันทร์เหลือง นะฮะเพราะว่าเสน่ห์จันทร์ หลายๆชนิดจะคล้ายๆกัน แล้วก็ดอกเกสร จะออกสีขาวๆนะ ก็ส่วนใหญ่จะผสมเกสรไม่ได้นะฮะเสน่ห์จันทร์ นะส่วนใหญ่จะฝ่อ นะครับการขยายพันธุ์ก็ส่วนใหญ่จะใช้ แยกหน่อหรือนำเง่ามาหั่น นะนี่คือต้นเล็ก ใบก็จะเหมือนกันฮะเหมือนกับต้นใหญ่ นะนี่คือได้มาสองต้น ก็จะออกเหลืองๆหน่อยๆนะต้นก็โตดี นะแมลงศัตรูพืชก็ไม่ค่อยมี นะครับที่สังเกตดู ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆตอนนี้ออกดอก ก็เพื่อนๆถามว่าอยากจะเห็นเสน่ห์จันทร์เหลืองนะตอนนี้ก็ถือว่าต้น สมบูรณ์ นะก็พาเพื่อนๆมาชม เสน่ห์จันทร์เหลือง ถือเป็นไม้ที่หายาก ไม้เก่าๆแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีก็สะสมปลูกประดับ ในบ้านเราก็ถือเป็นไม้มงคลนะแล้วก็ ประดับบ้านให้สวยงาม นะครับอันนี้คือเสน่ห์จันแดงนะฮะ เสน่ห์จันแดงใบจะ ปลายใบจะแหลมนะ หลังจากเพื่อนๆถามถามหลายหลายๆท่านถามมานะฮะ ปลายใบจะแหลมเสน่ห์จันแดงก้านใบจะแดง อันนี้คือเสน่ห์จันขาว ก้านใบจะขาว นะอันนี้เสน่ห์จันโกเมน จันโกเมนก็ใบ จะเป็น สั้นกว่านิดนึงคล้ายๆเสน่ห์จันแดงนะต้องดูดีๆนะฮะ นะฮะ จะคล้ายๆกันเสน่ห์จันแดงกับเสน่ห์จัน โกเมน ถ้าจันขาวก็จะดูง่ายนะอันนี้คือเสน่ห์จันแดงปลายใบจะแหลม นะฮะ แต่ที่พาเพื่อนๆมาชมวันนี้ก็คือเสน่ห์จันเหลือง ลักษณะใบ นะฮะใบก็จะแข็งๆหน่อย แล้วก็ออกเหลืองๆนะฮะ ที่สังเกตคือตรงที่ใบ ครับดอกจะออกสีเขียว อมเหลืองนิดๆนะครับก็อยู่ที่สภาพอากาศแต่ละที่ด้วยนะฮะ ก็ถือเป็นไม้ที่หายากนะถ้าเพื่อนๆมีก็สะสมไว้นะฮะเสน่ห์จันเหลือง นะพาเพื่อนๆมาชมลักษณะใบแล้วก็ การเจริญเติบโตนะฮะปลูกก็ดินร่วนทั่วๆไป นะฮะอย่ารดน้ำบ่อย สองถึงสาม วันค่อยรดน้ำหนึ่งครั้ง นะก็จะทำให้ต้นโตดี นะครับเสน่ห์จันเหลือง ขอบคุณครับ